แล้วเราจะเป็นหัวนะครับเมื่อเราทำสิ่งที่พระเจ้าจัดเตรียมเพราะว่าพระเจ้าต้องการให้เราเป็นหัวพระเจ้าไม่ให้เราเป็นหางพระเจ้าต้องการให้เราเป็นคนให้คนอื่นนะครับให้คนอื่นไม่ใช่ไปขอจากคนอื่นปัญหาเยอะแยะมากมายโดนด่ามั่งโดนว่ามั่งโดนตำหนิบ้างเนาะหรือว่าสูญเสียอะไรบ้างเนี่ยจริงๆแล้วตัวผมเนี่ยถ้าเป็นตัวผมผมทนไม่ได้เป็นยังไงเมื่อเราทำตามพระเจ้าทำตามสิ่งที่พระเจ้าบอกนะครับเราดูพระเยซู พี่น้องที่รักเวลาใครมีปัญหาหรือใครรู้สึกทุกข์ใจโดนทำร้ายนะเราดูพระเยซูเป็นตัวอย่างนะครับผมเองผมใช้อย่างนั้นโอ้โหผมก็ปลอบใจกันบอกว่าเฮ้ยโดนด่านิดๆหน่อยๆไม่เป็นไรหรอกโดนนินทาบ้างไม่เป็นไรพระเยซูถูกด่ามากกว่าเราเยอะนะครับถูกกล่าวหาถุยน้ำลายใส่นะครับบางทีเขาถุยเราให้เราใส่พื้นเขาไม่ถุยใส่หน้าเราก็ดีแล้วนะครับขอบคุณพระเจ้านะครับแล้วก็บางพระเยซูถูกอะไรตบหน้าดึงเสื้อผ้าเราไปของเรา
พระองค์ด้วยพระกรุณาที่มีต่อเราในพระเยซูคริสต์เพราะว่าท่านทั้งหลายได้รับความรอดแล้ว ด้วยพระคุณโดยทางความเชื่อ <coughs> ความรอดนี้ไม่ใช่มาจากตัวท่านแต่เป็นของประทานจากพระเจ้าไม่ใช่มาจากการกระทำเพื่อไม่ให้ใครอวดได้เพราะว่าเราเป็นฝีพระหัตถ์ของพระองค์ที่ทรงสร้างขึ้นในพระเยซูคริสต์เพื่อให้ทำการดีซึ่งเป็นสิ่งที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมไว้ก่อนแล้วเพื่อให้เราดำเนินตามให้เราอธิษฐานด้วยกันครับพระบิดาเจ้าข้าเราขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระคำของพระองค์ที่มาถึงเราในเช้าวันนี้เจิมข้ารับใช้ของพระองค์ผู้ต่ำต้อยคนนี้ที่จะเอานำพระวจนะออกไปอย่างด้วยฤทธิ์เดชซึ่งมาจากพระเจ้าแล้วก็ด้วยความเข้าใจโดยพระองค์ทรงมอบให้ขอตาใจฝ่ายวิญญาณของทุกคนนั้นได้รับประโยชน์แล้วก็เกิดผลอย่างมากมายขอฝากพระคำนี้การทรงนำซึ่งมาจากพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนนะครับก็ ช่วงปลายเดือนตุลาคมเนี่ยนะครับปลายเดือนเราสัปดาห์สุดท้ายแล้วนะวันนี้วันที่27ก็ ทั่วโลกนะครับเขาก็จะมีการเฉลิมฉลองสำคัญนะครับช่วงปลายปีจะวันเฉลิมฉลองเยอะนะครับแล้วก็ที่ผู้คนสนใจในโลกใบนี้บางทีเรายังไม่รู้ด้วยซ้ำไปนะครับเพราะว่าเราอาจจะอยู่ในประเทศไทยเราสนใจแต่ลอยกระทงนะว่าเดือนหน้าเราจะมีลอยกระทงแล้วก็สนใจอย่างนั้นแต่ทั่วโลกเขากำลังตื่นเต้นกับ2เทศกาลอย่างที่หนึ่งก็คือเทศกาลอะไร สิ้นเดือนตุลาเนี่ยนะครับฮาโลวีนนะครับเทศกาลฮาโลวีนไหนดูรูปเทศกาลฮาโลวีนนะครับ31ตุลานะครับก็จะมีการฉลองเทศกาล2เทศกาลอย่างแรกก็คือเทศกาลฮาโลวีนใช่ไหมพี่น้องใครรู้จักฮาโลวีนไหม วันปล่อยผีครับวันปล่อยผีจริงๆแล้วเป็นวันที่เขาเฉลิมฉลองคนที่ไม่เชื่อพระเจ้าเนี่ยเขาจะ
เก็บผลผลิตในช่วงปลายเดือนก่อนที่จะเข้าฤดูหนาวเขาก็จะเอาอันนี้มาแล้วเขาก็ไม่เชื่อในพระเจ้าเขาก็ ถือว่าเป็นการปล่อยผีทำนู่นทำนี่นะครับไปเที่ยวเตร่สำมะเลเทเมาก็ว่าไปอันนั้นคือคนชาวโลกเขาทำกันแต่ของคริสเตียนตรงกันเลยนะครับที่ชาวโลกเขาฉลองฮาโลวีนอยู่เนี่ยเราฉลองวันหนึ่งนะครับที่เขาบอกว่าเป็นวัน Reformation Day ก็คือวันปฏิรูปศาสนานะครับเราเป็นคริสเตียนนิกายอะไร โปรเตสแตนต์นะครับโปรเตสแตนต์นิ เรามีวันนี้นะครับคือ Reformation Day คือวันปฏิรูปศาสนาบางทีคริสเตียนไทยไม่ให้ความสำคัญวันนี้นะบางคริสตจักรก็ไม่ได้รู้ด้วยซ้ำไปว่าอาทิตย์นี้เป็นสัปดาห์ของการปฏิรูปศาสนานะครับนั่นเป็นวันสำคัญของคริสเตียนทั่วโลกนะครับแล้วก็เขาจะให้วันอาทิตย์สุดท้ายของเดือนตุลาคมเนี่ยนะครับเป็นวันระลึกถึงวันนี้นะครับเมื่อปีคศนะครับคศ1571ประมาณ500กว่าปีแล้วนะครับ500กว่าปีแล้วก็ อาจารย์คนหนึ่งนักบุญชื่อว่า มาร์ตินลูเทอร์นะครับเขาก็ทำไมเขามีทำวิทยานิพนธ์ของเขาเนี่ย95เล่มนะครับเป็นข้อเชื่อต่างๆ95เล่ม แล้วก็ไปตอกไว้ที่ประตูของคริสตจักรเพื่อยืนยันว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเนี่ย31ตุลาคมตั้งแต่พ.ศ. 1517นะครับ500กว่าปีที่ผ่านมานะครับเขาบอกว่า เป็นการฟื้นฟูคริสตจักรโปรเตสแตนต์ครั้งแรกนะครับครั้งแรกออกมาจากโรมันคาทอลิกเพราะว่าอะไรเพราะว่าช่วงเวลานั้น โรมันคาทอลิกเนี่ย เป็นศาสนาหรือว่าเป็นความเชื่อที่กำลังเสื่อมโทรมลงไปมากนะครับกำลังมีการเสื่อมโทรมในเวลานั้นนะครับมีการคดโกงมีการไม่ซื่อสัตย์นะครับความเชื่อที่เสื่อมถอยเพราะฉะนั้นมาร์ตินลูเทอร์เนี่ยเขาก็เขียนข้อกำหนดตามพระคัมภีร์95ข้อแล้วก็ไปแปะไว้แล้วก็เป็นที่ยอมรับว่า ข้อกำหนด95ข้อของมาร์ตินลูเทอร์เนี่ยนะครับเป็นข้อ พระคัมภีร์ที่เชื่อถือได้แล้วมาจากพระเจ้านะครับหลังจากนั้นโปรเตสแตนต์ก็แยกออกมาจากโรมันคาทอลิกนะครับเริ่มต้นที่ประเทศเยอรมนีนะครับเพราะฉะนั้นเหตุการณ์ตรงนั้นเนี่ยมุ่งไปที่อะไรการฟื้นฟูจิตวิญญาณของคนที่เชื่อในพระเจ้านะครับฟื้นฟูจิตวิญญาณที่คนที่เชื่อในพระเจ้าคริสตจักรโรมันที่กำลังเสื่อมโทรมนั้นน่ะเขาก็มีเขาเรียกว่าไงเขามีความเชื่อที่เสื่อมถอยแต่พอมาร์ตินลูเทอร์ประกาศสิ่งเหล่านั้นเนี่ยเกิดขึ้นค่านิยม3ประการหลักนะครับในเวลานั้นในยุคแรกเนี่ยเขาบอกว่าพระคัมภีร์เท่านั้นที่สำคัญนะครับสำคัญกว่ามนุษย์สำคัญกว่า บาทหลวงนะครับพระคัมภีร์เท่านั้นนะครับที่สำคัญอย่างที่สองคือพระคุณของพระเจ้าเท่านั้นนะครับพระคุณของพระเจ้าเท่านั้นและอย่างที่สามก็คือว่าไงความเชื่อเท่านั้นเพราะบางทีเนี่ยเรารู้สึกว่าพระคัมภีร์เนี่ยไม่สำคัญกับพวกเราเราให้บาทหลวงอ่านนะครับแล้วเวลาเราทำบาปเราก็ไปซื้อใบสารภาพถ่ายบาปกับผู้นำกับบาทหลวงจ่ายเงินแล้วเราก็สามารถที่จะถ่ายบาปออกมาได้แล้วสิ่งต่างๆเหล่านี้ทำให้มนุษย์หลงนะครับมันหลงเพราะว่าอะไรเพราะว่าคริสตจักรสำนักวาติกันหรือว่าคาทอลิก ก็มีการคดโกงในเวลานั้นนะครับหัวหน้าแกนนำนักบวชต่างๆก็ได้เงินเยอะมีเงินเยอะแล้วก็หลงทางไปในทาง ที่ไม่ได้เป็นทางของพระเจ้าเพราะฉะนั้น มาร์ตินลูเทอร์ก็ประกาศจุดยืน3อย่างคือว่าพระคัมภีร์เท่านั้นที่สำคัญแล้วก็พระคุณของพระเจ้าที่สำคัญแล้วก็ความเชื่อเท่านั้นที่สำคัญที่จะนำเราออกจากการเป็นแค่ศาสนา นะครับเมื่อก่อนมีศาสนาเยอะเพราะฉะนั้นโปรเตสแตนต์เราไม่เกี่ยวข้องกับศาสนาเพราะว่าอะไรเพราะเราได้ถอนตัวออกจากสิ่งเหล่านั้นนะครับคำสอนของศาสนาทุกๆศาสนานะครับสอนคนให้เป็นคนดีใช่ไหมเราได้ยินบ่อยๆสอนคนให้เป็นคนดีนะครับแต่คำสอนของศาสนาไม่สามารถที่จะทำหรือบังคับคนให้ดีได้ใช่ไหมเราเรียนหลายๆคนบวชเรียนมาแบบ5 ปี 10 ปีเป็นนักธรรมโทนักธรรมตรีนักธรรมจัตวาเยอะแยะนะครับแล้วก็ไม่มีใช่ไหมแล้วก็โอ้โหเรียนเยอะเรียนเยอะแล้วคิดว่าตัวเองเก่งและเป็นคนดีแล้วไม่ดีดีไม่ได้นะครับคำสอนของศาสนานะครับไม่สามารถช่วยให้คนเป็นคนดีได้นั่นคือข้อแตกต่างระหว่างศาสนากับความเชื่อนะครับเพราะฉะนั้นความเชื่อของโปรเตสแตนต์เกิดขึ้นเมื่อ500กว่าปีไม่ใช่ศาสนาขอบคุณพระเจ้าเอเมนนะเอเมนแล้วเราอยู่ที่นี่เราไม่ได้มาทำพิธีทางศาสนานะครับเราไม่ได้ทำพิธีทางศาสนาแต่พระเจ้ากำลังจะบอกเราว่าชีวิตของเรานั่นคือจุดหมายศาสนาเป็นสิ่งสมมุติพี่น้องที่รักเวลาเราไปบอกใครนะศาสนาเนี่ยคนมารวมตัวกันก็เป็นศาสนาบางทีเราเอาความเชื่อผิดๆเข้ามาแล้วเราก็อิมมานูเอลเราก็ตั้งสักศาสนาหนึ่งขึ้นมาคือหมู่บ้านหรือว่าการรวมตัวกันของมนุษย์แล้วก็พูดในสิ่งเดียวกันเชื่อในสิ่งเดียวกันเดี๋ยวมันก็เป็นศาสนาได้เพราะฉะนั้นไม่แปลกใจที่ปัจจุบันมีศาสนาเป็นหมื่นเป็นแสนแสนศาสนาความเชื่อนะครับแต่คริสเตียนเราไม่ใช่เป็นแบบนั้นนะครับเราไม่ใช่เป็นศาสนาเรามาเชื่อพระเจ้าไม่ใช่เราเปลี่ยนศาสนานะครับแต่เพราะเรารู้จักอะไรรู้จักตัวเราเองว่าเราเป็นใครนะครับเรามาจากที่ไหนเราอยู่ในโลกนี้เพื่ออะไรและเราจะไปที่ไหนเพราะฉะนั้นเมื่อเรารู้อย่างนี้แล้วเป็นไงชีวิตเราง่ายขึ้นเราง่ายขึ้นในการดำเนินชีวิตมากเลยเราจะทำมาหากินแล้วรู้แล้วเราเป็นใครแล้วอีก5 ปี 10 ปีเราจะไปไหนแล้วอีก100 ปีเราจะอยู่ตรงไหนมันง่ายมันง่ายเพราะว่าเรารู้ว่าเราเป็นใครนะครับไม่ใช่ ปัญหาของคริสเตียนหรือปัญหาของพวกเรานะครับไม่ใช่เรื่องความเชื่อหรือว่าเราไม่เชื่อแต่เป็นเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราไม่รู้นะครับหรืออาจจะไม่อยากรู้ก็ได้ว่าเราจะไปที่ไหนเราเป็นใครบางคนก็ไม่รู้นะว่าเฮ้ยตกลงแล้วฉันอาจารย์ฉันรอดไหมฉันเชื่อไหมหรือว่าฉันเป็นใครฉันเรียกว่าเป็นลูกพระเจ้าได้หรือยังนะครับหรือว่าฉันตายแล้วฉันจะไปสวรรค์ไหมบางคนยังไม่รู้บางคนก็ไม่อยากรู้นะว่าใช้ชีวิตตามๆกันไปเขาอาจารย์บอกให้มาก็มาอาจารย์บอกให้ร้องก็ร้องอาจารย์บอกให้ทำก็ทำบางทีก็ยังไม่รู้หรือไม่อยากรู้ด้วยซ้ำไปเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้นะครับการปฏิรูปที่เกิดขึ้นนะครับมาร์ตินลูเทอร์เห็นความสำคัญนั้นคริสเตียนโปรเตสแตนต์ก็เลยเกิดขึ้นบนโลกใบนี้นะครับเกิดขึ้นเมื่อ500กว่าปีที่แล้วเพื่อให้เราที่เชื่อในพระเจ้ารู้ตรงนั้นนะครับรู้ตรงนั้นว่าเราเป็นใครนะครับหนึ่ง ประการแรก เราตายจากความบาป นะครับเราต้องรู้ให้ได้ว่า เราตายจากความบาปแล้วนะครับในโรมบทที่5ข้อที่12บอกงี้บอกว่า เพราะเหตุนี้บาปได้เข้ามาในโลกเพราะคนคนเดียวคนคนเดียวคนนั้นก็คืออาดัมนะครับความตายก็เกิดขึ้นมาเพราะบาปนั้นและความตายก็แผ่ไปถึงมนุษย์ทุกคนเพราะมนุษย์ทุกคนทำบาปนะครับมนุษย์ทุกคนทำบาปนะครับบางคนยังรู้สึกว่าเฮ้ยก่อนเรามารู้จักกับพระเจ้าเนี่ยเราทุกคนตายไปแล้วนะครับบางคนยังไม่รู้นะว่าจริงๆแล้วเราตายไปแล้วนะครับตายโดยอะไรตายโดยชีวิตเก่าของเรานะครับในเอเฟซัสเมื่อกี้บอกว่าถึงแม้ว่าเราเป็นคนตายเนื่องจากการละเมิดหลังจากนั้นพระองค์ทำให้เราเป็นขึ้นด้วยกันกับพระคริสต์นะแสดงว่าเป็นไง ก่อนหน้านี้ กิตติคุณเนี่ยคนเก่าตายไปแล้ว <laughs> นะครับหรือว่าเราแต่ละคนเนี่ยชื่ออะไรก็แล้วแต่ตายไปแล้วนะครับทำพิธีฝังไปแล้วฝังในไหนการรับบัพติศมาใช่ไหมฝังไปแล้วแล้วเราก็เป็นขึ้นมาในพระเจ้านะครับเพราะฉะนั้นเราต้องรู้ว่าชีวิตเรามันตายไปแล้วนะเราอย่าไปหลงว่าเฮ้ยฉันเป็นเด็กหญิงหรือว่าเด็กชายกิตติคุณสมัยก่อนเกเรเกตุงโกหกพ่อแม่ขโมยเงินแม่หนีเที่ยวผับกลางคืนเรายังคิดว่าเราเป็นอย่างนั้นอยู่นะครับจริงๆแล้วกิตติคุณคนนั้นไม่ได้อยู่แล้วตายไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องปฏิรูปตัวเราเองนะครับให้เรารู้ว่าเราเป็นคนที่ตายไปแล้วจากความบาปนะครับปฏิรูปตัวเองแล้วนำชีวิตเราไปสู่ความอะไรความจริงแล้วก็ความเชื่อที่แท้จริงเพราะฉะนั้นเราจะมีความเชื่อที่แท้จริงได้เราต้องทำไงตายก่อนนะครับใครยังไม่ตายบ้างมีไหม ไม่มีนะใครยังไม่ได้รับบัพติศมาหรือยังไม่ได้รับเชื่อพระเจ้าแสดงว่าชีวิตเรายังไม่ตายนะครับหรือว่าบางทีรับไปแล้วแต่ก็ยังไม่ตายก็มีนะเป็นผีดิบหรือว่าเป็นซอมบี้อยู่นะครับไปในที่ที่แบบ ไปฮาโลวีนไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้คือยังไม่ตายนะครับเป็นสิ่งที่จำเป็นการทำบัพติศมาเป็นสัญลักษณ์แค่นั้นเองนะครับแต่การดำเนินชีวิตว่าชีวิตใหม่เราเกิดขึ้นหรือยังหรือว่าเราตายไปหรือยังนั่นเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆนะครับในพระคัมภีร์เมื่อก่อนนี้นิโคเดมัสนะครับเป็น มาหาพระเยซูตอนกลางคืนนะครับเป็นพวกฟาริสีเป็นพวกที่อยู่ ในอาณาจักรโรมันนะครับมาถามบอกว่า พระเยซูเราเนี่ยแก่แล้วแล้วเราจะเกิดใหม่ได้ยังไงเราจะ เข้าไปในท้องแม่แล้วออกมาได้ยังไงเราตายไปแล้วเหรอไม่รู้เลยว่าเราตายแล้วเราจะเกิดใหม่ได้ยังไงพระเยซูบอกว่ามันคนที่จะมาหาพระเจ้าได้ต้องเกิดใหม่เท่านั้นที่จะมาหาพระเจ้าได้แต่พระเยซูบอกว่างี้บอกว่าถ้าใครไม่ได้เกิดจากน้ำและพระวิญญาณคนนั้นจะเข้าในแผ่นดินของพระเจ้าไม่ได้นะครับนิโคเดมัสงงว่าเอ๊ะแก่อายุป่านนี้แล้วมันเราจะไปเกิดใหม่มาได้ยังไงนะครับพระเยซูบอกว่าถ้าเราไม่เกิดใหม่นะครับจากน้ำและพระวิญญาณของพระเจ้าเราจะเข้าแผ่นดินของพระเจ้าไม่ได้น่ากลัวนะครับเราก็ต้องมาดูตัวเองเฮ้ยตกลงว่าเราเกิดจากน้ำเกิดจากพระวิญญาณหรือเปล่าอาจารย์ก็พาเราไปจุ่มแล้วนี่แต่ชีวิตเรามันยังรู้สึกทำไมมันยังเหมือนเดิมอยู่นะครับเพราะฉะนั้น การปฏิรูปตัวเองมันก็จึงเป็นสิ่งสำคัญพระเจ้าต้องการทำงานในชีวิตของพวกเราจากที่ไหนจากภายในนะครับพี่น้องจากภายในของเราไม่มีใครรู้หรอกว่าเราเกิดใหม่หรือยังนะครับแต่เขารู้ว่าเมื่อเรามานั่งอยู่ที่นี่ทุกคนตายหมดแล้วนะครับแต่เขาไม่รู้ว่าตายไปแล้วยังเป็นผีดิบอยู่หรือเปล่าหรือเรามีชีวิตใหม่ในพระเจ้านะครับ การเกิดใหม่มันจะอยู่จาก ข้างในส่วนลึกๆของเรานะครับเมื่อในใจส่วนลึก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 ที่สุดเนี่ยของเรานะครับมีพระเจ้าอยู่ความบาปที่มันเกาะอยู่ข้างนอกเราเนี่ยเราไม่ต้องไปทำอะไรมันจะหลุดออกไปนะครับมันจะหลุดออกไปเราจะรู้สึกว่าวันอาทิตย์เนี่ยมันไปไหนไม่ได้เพราะอะไรเพราะว่าพระเจ้ามันอยู่ในใจลึกๆไอ้ความบาปที่มันเกาะอยู่มันก็จะค่อยๆหลุดไปหลุดไปหลุดไปนะครับส่วนมันมีบางความบาปที่มันฝังแน่นมันไม่ได้ฝังที่ผิวหนังแต่มันฝังในเส้นเลือดนะครับความบาปบางอย่างในคนเนี่ยนะครับ มันฝังลึกนะครับมันอาจจะหลุดช้าหน่อยนะครับมันอาจจะหลุดช้าหน่อยไม่นานเมื่อเราเป็นไงเมื่อเรามาโบสถ์มาคริสตจักรมาฟังเทศนา นะครับมาอ่านพระคัมภีร์มานมัสการพระเจ้ามาอธิษฐานไม่นานความบาปมันก็อยู่ไม่ได้พี่น้องที่รักแต่ทีนี้เนี่ยเราไม่ค่อยมาไอ้ความบาปบางตัวที่มันยังอยู่ลึกข้างในเนี่ยมันก็ไม่ออกหรือมันก็ออกช้านะครับแต่จริงๆแล้วมันอยู่ในตัวเราไม่ได้หรอกนะครับมันอยู่ในตัวเราไม่ได้ผมระลึกถึงอย่างหนึ่งเวลาผมเมื่อก่อนผมเลี้ยงสุนัขแล้วผมก็ไปซื้อยาหยอดเห็บอ่ะพี่น้องรู้จักยาหยอดเห็บไหมมันหลอดเล็กๆแล้วเล็กๆนิดเดียวนะครับแต่ขายแพงมากเป็นพันเวลาจะซื้ออันนี้นี่เวลาสุนัขเป็นเห็บเนี่ยแล้วไปซื้อมาแล้วก็มาหยดตรงเนี้ยนะครับหยด 3-4 หยดเนี่ยนะครับที่คอมันเนี่ยประมาณ เดือนหนึ่งมันถึงจะค่อยๆหลุดออกหลุดออกหลุดออกแล้วมันก็จะหลุดออกมาเดินเล่นเต็มพื้นเลยแล้วเราก็จุดไฟเผามันไอ้พวกตัวเห็บตัวมอดตัวเขาเรียกอะไรที่มันกินเลือดของสุนัขนะครับความบาปเราคล้ายๆอย่างนั้นเมื่อเรามีพระเจ้าอยู่ในชีวิตของเราความบาปมันอยู่ในชีวิตของเราไม่ได้มันจะหลุดไปเองไม่ต้องไปพยายามนะครับไม่ต้องไปพยายามอะไรมากแค่ เข้ามาหาพระเจ้าบ่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นความบาปไม่ว่ามันจะ ยากลำบากแค่ไหนมันจะหลุดไปเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราบังเกิดใหม่นะครับโดยมีพระเจ้าอยู่ภายในนะครับอันอย่างแรกคือว่าเราตายจากความบาปแล้วนะครับอย่างที่สองก็คือว่าเราโตจากความเชื่อนะครับถ้าเราจะปฏิรูปตัวเองให้พระเจ้าอยู่ในชีวิตของเราคือว่าเราจะโตจากความเชื่อกิจการบทที่9นะครับบอกอย่างนี้บอกว่า เพราะฉะนั้นคริสตจักรทั่วแคว้นยูเดียกาลิลีซามาเรียก็เกิดความสงบสุขและเจริญเติบโตต่างก็ประพฤติตนด้วยความยำเกรงองค์พระผู้เป็นเจ้าและรับการหนุนใจจากพระวิญญาณบริสุทธิ์สมาชิกจึงยิ่งจำนวนทวีมากเพิ่มขึ้นนะครับทวีเพิ่มจำนวนมากขึ้นนะครับการเติบโตมาจากความเชื่อนะครับเมื่อสมาชิกมีความเชื่อความบาปหลุดออกไปคริสตจักรเติบโตชีวิตเราก็เติบโตเพราะเรามีความเชื่อนะครับความเชื่อมาจากไหนความเชื่อมาจากการยำเกรงพระเจ้า นะครับเกิดมาจากความยำเกรงพระเจ้าผมบอกว่าคริสเตียนมีสองอย่างเท่านั้นแหละนะครับคริสเตียนชอบธรรมกับคริสเตียนไม่ชอบธรรมนะครับถ้าเราเป็นคริสเตียนเราเลือกเราดูเลยว่าเราเป็นแบบไหนคริสเตียนชอบธรรมกับคริสเตียนไม่ชอบธรรมคริสเตียนชอบธรรมคืออะไรคือคริสเตียนที่ยำเกรงพระเจ้านะครับยำเกรงพระเจ้ามาโบสถ์นี่ไม่ใช่เกรงอาจารย์บอลนะยำเกรงพระเจ้าไม่ใช่อาจารย์บอลชวนมาแต่เพราะยำเกรงพระเจ้าก็มาโบสถ์คริสเตียนยำเกรงพระเจ้ากับคริสเตียนไม่ยำเกรงพระเจ้าอาจารย์บอลชวนยังไงมันก็ไม่มานะครับเพราะไม่ยำเกรงไม่ใช่ไม่ยำเกรงอาจารย์บอลไม่ยำเกรงพระเจ้านะเพราะฉะนั้นเวลาเราดำเนินกับพระเจ้าเราจะเติบโตได้ด้วยความเชื่อของเราและความเชื่อของเราเนี่ยมันไม่ได้มาจากมนุษย์นะครับมนุษย์ให้เราเชื่อได้แป๊บเดียวคุณอาจจะเชื่อผมวันหนึ่งคุณผิดหวังในตัวผมนะครับคุณรู้สึกว่าผมเป็นคนไม่ดีผมทำไม่ได้อย่างที่คุยผม เทศนาไม่เก่งผมทำตัวไม่ดีคุณก็จะเลิกเชื่อไปคุณก็จะห่างจากคริสตจักรไปเพราะฉะนั้น คริสเตียนเติบโตมาจากการยำเกรงพระเจ้านะครับไม่ต้องมายำเกรงอาจารย์ไม่ต้องไปกลัวอาจารย์แต่ให้เราทำเดินกับพระเจ้าด้วยความยำเกรงพระองค์นั้นเพราะฉะนั้นคริสเตียนชอบธรรมก็คือคริสเตียนยำเกรงพระเจ้าคนที่เติบโตนะครับก็ต้องเชื่อว่าชีวิตนะครับที่ได้รับการเปลี่ยนแปลง หรือว่าปรับปรุงปฏิรูปเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นจากตัวเราแต่เกิดขึ้นโดยพระเจ้านะครับท่านทั้งหลายเอเฟซัสบทที่2เมื่อกี้บอกว่าเรารอดโดยพระคุณทางความเชื่อความรอดไม่ได้มาจากตัวเรานะครับไม่จากตัวเราเองไม่ได้มาคนอื่นตัวเราเองไม่สามารถทำให้ตัวเรารอดได้นะครับแต่เป็นของที่พระเจ้ามอบให้นะครับไม่ใช่มาจากการกระทำเพราะว่าไม่มีใครอวดนะครับผมก็ไม่ใช่ผมทำดีแล้วพระเจ้าจะให้ผมรอดพระเจ้าจะใช้ผมแต่เพราะว่าพระเจ้าทำนะครับและพระเจ้าก็ทำงานทำกิจของพระองค์ในเราทุกๆคนด้วยเพราะว่าถ้าเราไม่เชื่อแบบนี้จะเป็นยังไงเราก็จะมีตัวเองเป็นศูนย์กลางเราก็คิดว่าสิ่งที่เราทำมันถูกต้องนะครับเราก็จะมีตัวเองเป็นศูนย์กลางในทุกเรื่องแล้วพอเรามีตัวเองเป็นศูนย์กลางเนี่ยทำไมรู้ไหมพี่น้องชีวิตมันยาก มันยากลำบากมันเราคิดว่าเราทำได้แล้วเราก็ทำไม่ได้คิดว่าเราทำถูกแล้วมันก็ไม่ถูกนะครับเพราะว่าเราคิดว่าตัวเราเป็นศูนย์กลางของชีวิตเรานะครับเราจะอวดตัวเองแล้วก็ทำให้เราปฏิเสธคน อื่นคนนั้นก็ไม่ดีคนนี้ก็ไม่ดีคนนั้นก็เป็นอย่างนั้นคนนี้ก็เป็นอย่างนี้อันนั้นคือเป็นนิสัยของคนที่มีตัวเองเป็นศูนย์กลางนะครับมันอาจจะไม่ดีจริงหรือดีจริงเราก็ไม่รู้แหละนะครับแต่สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันจะทำให้เราไม่ได้เติบโตทางความเชื่อของเรานะครับการเติบโตในความเชื่อหรือว่าการเติบโตในชีวิตคริสเตียนของเราเนี่ยมันจะต้องเป็นยังไงมองมนุษย์หรือมองคนให้ขาด มองคนที่นั่งอยู่เนี่ยหรือมองตัวผมหรือมองคนรอบข้างนะครับให้รู้จักไม่ใช่เราไปตัดสินใครนะเราไม่ใช่ไปตัดสินใครแต่เรา ถ้าเรามองเรารู้จักมนุษย์เราจะรู้ว่าอ๋อที่แท้มนุษย์ก็ไม่มีความสมบูรณ์ในตัวเองเขาน่าที่จะต้องพึ่งพาพระเจ้าเขาน่าสงสารเขาต้องการพระเจ้าเราก็เช่นเดียวกันเราก็ต้องการพระเจ้าเหมือนกันนะครับชีวิตของเราก็เป็นแบบนี้เมื่อก่อนเราก็เป็นแบบนี้แหละน่าสงสารมากนะครับน่าสงสารมากแล้วเราก็ไปเห็นคนข้างนอกที่เขาไม่เชื่อพระเจ้าเราก็รู้สึกว่า สมควรแล้วสมควรตายแล้วเพราะว่าไม่ยอมเชื่อพระเจ้าไม่ยอมมาโบสถ์ยังดื้อดึงอยู่นะครับแต่จริงๆแล้วไม่ใช่จริงๆแล้วถ้าเรามองเราจะรู้สึกสงสารเขารู้สึกอยากช่วยเหลือเขานะครับเพราะฉะนั้น เราต้องมีการเติบโตนะครับหนึ่งคือตายจากบาปสองโตจากความเชื่อและสามทำตามที่พระเจ้าจัดเตรียมนะครับทำตามที่พระเจ้าจัดเตรียม เฉลยธรรมบัญญัติบอกอย่างนี้บอกว่าถ้าท่านเชื่อฟังบัญญัติของพระเจ้าของท่านซึ่งข้าพเจ้าบัญชาท่านในวันนี้จงระวัง ที่จะกระทำตามพระยาเวห์จะทรงทำให้ท่านเป็นหัวไม่ใช่เป็นหางทำให้ท่านสูงขึ้นเท่านั้นเท่านั้นไม่ใช่ต่ำลงนะครับอันนี้พระเจ้าบอกว่าถ้าเราเป็นยังไงถ้าเราเชื่อฟังทำตามพระเจ้านะครับพระเจ้าจะให้เราเป็นหัวเราอยากเป็นหัวนะครับมีใครไม่อยากเป็นหัวบ้างเราอยากเป็นหัว เราอยากสูงขึ้นนะครับใครไม่อยากสูงขึ้นหรือว่าใครอยากต่ำลงยกมือไม่มีนะครับเราอยากสูงขึ้นเราอยากเป็นหัวแต่เราไม่อยากทำตามพระเจ้าใช่ไหมแต่เราไม่อยากทำตามพระเจ้าแต่พระเจ้าบอกว่าเราจะสูงขึ้นไม่ได้เราจะเป็นหัวไม่ได้ชีวิตเราจะดีไม่ได้ถ้าเราไม่ทำตามพระเจ้า นี่คือชีวิตเราต้องการอะไรต้องการการปฏิรูปความเชื่อนะครับเราจะรู้ว่าการทำดีของเราหรือการเป็นคนดีของเราเนี่ยเป็นสิ่งที่พระเจ้าจัดเตรียมนะครับเป็นสิ่งที่พระเจ้าจัดเตรียมเราเดินทาง10 12 ชีวิตไปที่เชียงรายแต่ละคนไม่อยากไปนะครับรู้สึกว่าไม่อยากไปหลายๆคนก็ไม่มีตังค์มั่งไปทำไมไกลหัวเข่าปวดก้นเจ็บอะไรก็ว่าไปนั่งรถนานแต่พอไปแล้วมีความสุขทุกคนเพราะว่าการทำดีของเราเป็นการจัดเตรียมของพระเจ้านะครับเป็นการจัดเตรียมของพระเจ้าเรารับใช้พระเจ้าเราไม่รู้หรอกปัญหามันจะเกิดอะไรขึ้นแต่เมื่อเราทำ สิ่งที่พระเจ้าจัดเตรียมเป็นยังไงชีวิตเราสูงขึ้น ชีวิตเราจะสูงขึ้นเราจะไม่ต่ำลงเราจะ สูงขึ้นแล้วเราจะเป็นหัวนะครับเมื่อเราทำสิ่งที่พระเจ้าจัดเตรียมเพราะว่าพระเจ้าต้องการให้เราเป็นหัวพระเจ้าไม่ให้เราเป็นหางพระเจ้าต้องการให้เราเป็นคนให้คนอื่นนะครับให้คนอื่นไม่ใช่ไปขอจากคนอื่นอาเมนไหมนะครับอันนั้นคือทำตามสิ่งที่พระเจ้าอยากให้เราทำนะครับหลายๆคนก็บอกว่าอาจารย์ทำไมผ่านปัญหาผ่านอะไรเยอะแยะนะครับทนได้ยังไงนะครับปัญหาเยอะแยะมากมายโดนด่ามั่งโดนว่ามั่งโดนตำหนิบ้างนะหรือว่าสูญเสียอะไรบ้างเนี่ยจริงๆแล้วตัวผมเนี่ยถ้าเป็นตัวผมผมทนไม่ได้นะผมทนไม่ได้ผมมันเป็นคนใจร้อนนะครับพร้อมบวก พร้อมบวกแล้วก็คือเป็นคนมีความคิดที่แบบเมื่อก่อนเนี่ยฆ่าได้หยามไม่ได้คล้ายๆกับคุณโจนี่แหละนะครับ เพราะไม่ยอมคนนะครับพร้อมบวกแต่เป็นยังไงเมื่อเราทำตามพระเจ้าทำตามสิ่งที่พระเจ้าบอกนะครับเราดูพระเยซู พี่น้องที่รักเวลาใครมีปัญหาหรือใครรู้สึกทุกข์ใจโดนทำร้ายนะเราดูพระเยซูเป็นตัวอย่างนะครับผมเองผมใช้อย่างนั้นโอ้โหผมก็ปลอบใจกันบอกว่าเฮ้ยโดนด่านิดๆหน่อยๆไม่เป็นไรหรอกโดนนินทาบ้างไม่เป็นไรพระเยซูถูกด่ามากกว่าเราเยอะนะครับถูกกล่าวหาถุยน้ำลายใส่นะครับบางทีเขาถุยเราให้เราใส่พื้นเขาไม่ถุยใส่หน้าเราก็ดีแล้วนะครับขอบคุณพระเจ้านะครับแล้วก็บางพระเยซูถูกอะไรตบหน้าดึงเสื้อผ้าเราไปของเรานี่เสื้อผ้าเราให้เขาเขาก็ไม่เอานะครับแต่พระเยซูถูกแย่งโดนมากกว่าเราเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราทำตามการจัดเตรียมของพระเจ้าเดินตามพระเจ้านะครับเราไม่เป็นไรจิ๊บจิ๊บนะครับเล็กน้อยสิ่งที่มนุษย์ทำกับเราไม่มีอะไรที่มันหนักหนาเท่ากับที่ทำกับองค์พระเยซูเลยนะครับหรือว่าใครคิดว่าโดนมากกว่าพระเยซูมีไหมไม่มีนะครับไม่มีเราไม่ได้โดนอะไรเลยนะครับเพราะฉะนั้นทำตามสิ่งที่พระองค์ทำง่ายมากๆเรียกว่าเดินตามพระเจ้านะครับเดินตามคุณโจมานี่แป๊บหนึ่งนะครับผมจะใช้เวลาแป๊บเดียวเดินตามพระเจ้าคุณโจเดินนะครับแล้ว เดินไปทางนี้ เดินหันหน้าไปทางนู้นแล้วคุณโจก็เดินไปนะครับผมก็ไปไหนผมก็ไปด้วยนะครับผมก็ไปเลี้ยวลงข้างล่างผมก็ลงด้วยนะครับคือไปไหนไปด้วยเนี่ยมันง่ายมากเลยเดินไปนะครับอย่าไปเตะอะไรนะเดี๋ยวผมเตะด้วย นะผมก็ไม่ต้องคิดนะครับเดินตามเหมือนตอนขับรถ คันหนึ่งขอบคุณมากครับคุณโจรถคันหนึ่งไม่มีไฟนะครับผมบอกไม่เป็นไรผมจะเป็นไฟท้ายให้เขาผมก็ขับตามติดเขาตลอดนะครับไฟท้ายเขาไม่มีบางคนไม่รู้เลยทำไมคุณแซมก็ขับรถช้าทำไมผมต้องตามด้วยวะเพราะว่าผมคิดว่าผมขับตามเนี่ยมันประหยัดน้ำมันด้วยแล้วมันก็ปกป้องเขาด้วยรถเขาไฟท้ายไม่มีผมก็เกาะตามเขาไปจนถึงเชียงรายนั่นแหละพอรถเขาไม่มีไฟท้ายไอ้รถที่มองเห็นก็คือมองเห็นไฟท้ายเรานะครับเพราะฉะนั้นการเดินตามมันง่าย ใครที่เป็นสามีเนี่ยเขาบอกว่ากลัวภรรยาเนี่ยไม่ต้องไปโกรธผมรู้จักคนหนึ่ง เขาตามภรรยาเขาเชื่อภรรยาเขามากนะถ้าใครได้สามีแบบนี้ดีมากเลยเขาบอกว่าอีตาคนนี้เป็นคนกลัวภรรยามากนะครับผมก็ไม่เชื่อว่าจริงหรือเปล่าวะเขากลัวภรรยาก็ลุงชื่อลุงอะไรไม่จำชื่อเขาไม่ได้ทีนี้ผมไปเจอเขา สามีภรรยากับสามีเข้ามาด้วยกัน สามีเขาก็เดินตามภรรยาภรรยาก็ถือตะกร้าสามีแกก็เดินตามไปไหนก็เดินตามไปตลาดไปร้านไหนก็หยุดซื้อของภรรยาซื้อของก็ยืนข้างหลังภรรยานะครับเดินไปแล้วเขาก็ไปถึงตรงหน้าปากซอยก็บอกแกรอฉันตรงนี้นะเดี๋ยวฉันมาแป๊บเดียวแล้วแกก็สามีแกก็นั่งปุ๊บรอภรรยาแกไป3 ชั่วโมง ไปไหนก็ไม่รู้3 ชั่วโมงไปเล่นไพ่ไปอะไรก็ไม่รู้กลับมาสามียังอยู่ที่เดิมมันไม่ไปไหนเลยนะครับมันง่ายมากชีวิตแล้วบอกลุงชีวิตลุงมีความสุขมากสบายไม่ต้องคิดภรรยาคิดให้หมดนะครับเพราะฉะนั้นยังอยู่ที่เดิม3 ชั่วโมงนะครับเพราะฉะนั้นการตามแล้วก็ทำตามพระเจ้าแบบนี้มันง่ายพี่น้องที่รักเวลาคนที่เขาแข่งรถจักรยานหรือรถแข่งเนี่ยวิธีจะให้มีกำลังเยอะๆคือไงขับตามคันอื่นคันที่แซะคันที่นำเนี่ยเราก็ขับตามไปนะครับมันก็เกาะตูดนกก็เหมือนกันเวลาบินเราจะเห็นนกบินเรียงกันเป็นแถวเพราะว่าอะไรเขาต้องการประหยัดพลังงานตามไอ้คนที่หมดแรงก่อนคือไอ้คนข้างหน้านะครับข้างหน้าจะบินตามไปแล้วก็ไอ้ก็ตัวต่อไปก็บินตามคนแข่งรถก็เหมือนกันเขาจะขับตามพอถึงใกล้ๆเส้นชัยเขาถึงเร่งสปีดแล้วก็แซงไอ้คนนำคนแรกหมดแรงแล้วนะครับคือความฉลาดในการเดินกับพระเจ้าพระเจ้าของเรามีแรงเยอะ เราตามพระเยซูเนี่ยเราไม่เหนื่อยเพราะว่าเราเดินตามพระเยซูทำอะไรเราทำตามนะครับมันไม่เหนื่อยไม่ต้องคิดเองนะง่ายมากแล้วสุดท้ายพระเยซูก็ไม่มีวันพ่ายแพ้ไม่มีวันหมดแรงนะครับเพราะฉะนั้น สิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่พระเจ้าจัดเตรียมแล้วก็ให้เราทำตามเอเฟซัสบทที่2ข้อที่10บอกอย่างนี้บอกว่า การทำการดีซึ่งเป็นสิ่งที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมไว้ก่อนแล้วเพื่อให้เราดำเนินตามนะครับบทที่2เป็นข้อพระคัมภีร์หลักบอกว่าพระเจ้าจัดเตรียมไว้ก่อนแล้วเพื่ออะไรเพื่อให้เราทำตามไม่ต้องพยายามทำด้วยตัวเองนะครับไม่ต้องไปพยายามสัตย์ซื่อถวายเยอะๆด้วยตัวเองหรือมาโบสถ์ด้วยตัวเองนะครับหรือว่าทำดีด้วยตัวเองมันไม่ใช่ธรรมชาติของเราพี่น้องที่รักมันไม่ใช่ธรรมชาติของเราจริงๆแล้วเราขี้เกียจเราตื่นสายเราวันอาทิตย์เราอยากนอนถ้าเราตัวเรานะถ้าตัวเราเราก็ไม่อยากทำเราก็ไม่อยากถวายเราก็ขี้เหนียวเราก็จะเก็บเงินเราไว้หรือว่าเราก็ไม่อยากเดินกับพระเจ้าไม่อยากเชื่อฟังคำเทศนานะครับอันนั้นคือธรรมชาติแต่เราทำดีเพราะว่าอะไรเพราะว่าพระเจ้าของเราดีนะครับพระเจ้าของเราดีพระเจ้าของเรายิ่งใหญ่นะครับแล้วพระองค์ก็เป็นแบบอย่างให้หมดแล้ว สำหรับเรานะครับพระเยซูคริสต์ลงมาเป็นแบบอย่างให้หมดแล้วสำหรับเราไม่ต้องไปอ้างว่าเฮ้ยเราไม่ใช่พระเจ้าเราทำไม่ได้หรอกอาจารย์ พระเจ้าทำได้พระเยซูเป็นมนุษย์ถ้ามันทำไม่ได้พระเจ้าถือว่าถ้าเราทำไม่ได้พระเจ้าไม่บอกให้เราทำหรอกนะครับพระเจ้าไม่บอกให้เราพระเจ้ารู้จักเราว่าจริงๆแล้วเราทำได้แต่เราขี้เกียจทำเราไม่อยากทำเรายังมีตัวเก่าความบาปมันยังเกาะเราอยู่ทำให้เรายังไม่อยาก